ดีครับผมมิกนะครับจากช่อง DTCH ครับกับเกม One Punch Man The Strongest Server ห้าห้าห้า ครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่าพูดถึงเรื่อง Server ห้าห้านิดนึงว่าทำไมผมเนี่ยถึงอาจจะต้องจบซีรีส์เร็วกว่า ทุกซีรีส์ซีรีส์ที่ผมเล่นมาแล้วกันนะครับในจุดนี้ก็ หลักๆก็คือผมอันนี้เป็นประเด็นหลักๆของผมเลยคือในตอนนี้คือผมไม่มีเวลาเล่นจริงๆกับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมันก็เลยทำให้ส่งผลกระทบกับอ่าเซิร์ฟเวอร์อื่นด้วยแต่เซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยผมก็เล่นปกตินะครับแต่ว่ามันไม่ได้ active หรือว่าเล่นแบบกับทุกวันมากๆเท่าไหร่ครับก็มีเล่นบ้างบางบางทีก็เล่นแบบไม่ได้รับของอย่างทุกวันเนาะ อย่างเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าเนี่ยผมก็เปิดใจเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่าโอเคเรามีเวลาเตรียมพร้อมเกือบ อืมครึ่งปีได้ครับหลังจากที่ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งห้านะครับเนาะก็เกือบครึ่งปีได้นะโดยประมาณ ซึ่งตอนแรกผมก็กล่าวว่าเออเราจะลองไปเล่นเซิร์ฟ test ประมาณ ห้าห้าสี่ก่อนแต่ว่าทีนี้ยอมรับตรงๆว่าติดเรียนมากช่วงนี้มันก็เลยทำให้ เกมเนี่ยแทบไม่ได้เล่นแบบคือมันก็มีช่วงนึงที่คุณจะเห็นว่าผมเนี่ย cast เกมแบบหรือว่าทำคลิปเนี่ย เดือนหนึ่งทำประมาณสอง สองคลิปได้คือเป็นคลิปอัปเดตแล้วก็คลิป return อะไรประมาณนี้ของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะเซิร์ฟเวอร์ไทยผมไม่ได้ทำเพราะว่า อืมเพราะยังไงนี้ก็มีก็มียูทูบเบอร์หรือพี่ๆที่เขาแบบอ่ะทำส่วนนั้นอยู่แล้วแล้วก็ซึ่งมันทำให้ซึ่งผมอะก็ไม่ได้จะกะจะเปิดอ่าเซิร์ฟเวอร์อ่าห้าหนึ่งห้าอยู่แล้วเพราะว่าหมายถึงว่าไม่ที่นี่ไม่ใช่แบบเปิดคลิปอะไรหมายถึงว่าเปิดตัวละครเนี่ยเพราะว่าเรารู้ว่าเราจะเล่นตัวละครอะไรนะครับอย่าง meta ถัดไปเป็น ยู อาร์ เนี่ยผมก็ข้ามดาร์กชายผมไปเอาทัตสึบุกิดีกว่าเนาะ ซึ่งถ้า rate จริงๆเนี่ยมันก็ควรจะไปเอา ถ้าแบบ เล่นใน meta เนี่ยผมว่าก็ควรจะเอาพี่ดาร์กชายดีกว่าเนาะมันจะคุ้มกว่าจริงอะแต่ว่าอันนี้เป็นมุมมองของผมว่าผมรู้สึกว่าโอเคผมอยากได้ตัวละครที่มันแบบทำ damage หมู่ได้นะเออทำศาสตร์ skill หมู่ได้อะไรประมาณนี้ผมเลยเลือกว่าไปเอาทัดไปเอาทัด ยู อาร์ แล้วก็ดองอีกนิดนึงไปเอาอ่าเจ้าโบรอส ยู อาร์ ถ้าจะเป็นคอนจริงผมก็จะเอาคออีกตัวหนึ่งเป็นคอปีศาจด้วยนะเพราะว่า เวลาผมเล่นพวกทีมปีศาจเอ้ยทีมทีมปีศาจเนี่ยอะอยู่แล้วเนี่ย มันค่อนข้างไม่มีคอที่เล่นได้แบบประสิทธิภาพที่เต็มที่อ่ะคือมันมีแค่เกียโรอ่ะเกียโรเกโรเนี่ยที่มันโอเคยังถูถ่ายได้อยู่ครับแต่ว่าบางทีเล่นไม่ได้ลำบากเนาะเดี๋ยวผมผมพูด เหมือนผมพูดผิดเซิร์ฟป่ะอ่ะกลับเข้าเรื่องนี้นึงกับเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าเนี่ยนะก็คือประมาณนั้นแหละว่าเออมันมีเวลาเตรียมพร้อมกับเซิร์ฟเวอร์อื่นค่อนข้างจะเยอะกับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันทำให้เวลาผมมันมันน้อยซึ่งประเด็นหลักๆคือมันแบบ ผมยิ่งเล่นไปผมรู้สึกผมไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เอาจริงๆคืออย่างแรกคือเราก็โอเคดองปกตินะคือไอดีเนี่ยผมเล่นดองแบบธรรมดาหรือเล่นแบบดองทั่วไปที่ที่แบบทุกคนเขาต้องดองกันคืออย่างตัวดำเนี่ยผมก็ดองเอาจริงเออ อ่ะตัวดำเนี่ยอ่ะซื้อครบนะเดือนถัดอ่าประมาณกลางเดือนนี้ก็ซื้อได้อีกรอบหนึ่งถ้าเราเก็บเพชรดีๆนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยเอาจริง ประเด็นหลักๆอ่ะคือเรื่องเวลาก็อีกสำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของตัวละครที่เราได้มาเนี่ย มันค่อนข้างจะขัดความคิดของผมว่า ตัวละครมันไม่มีตัวละครแบบ เอ โอ อี หรือตัวละครที่มันสามารถตี damage หมู่ได้มันทำให้ผมรู้สึกว่าท้อแท้มากในการเปิดแบบตั๋วนะเอาจริงอย่างไอตัวไอตัวม่วงเนี่ยผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าตัวม่วงเนี่ย ผมไอเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมซื้อเอาจริงนะผมซื้อดีดอมันประมาณดีไอดีละประมาณยี่สิบห้าบาทใช่ไหมตีไปนะ ลงทุนไปก็ประมาณร้อยร้อยเจ็ดสิบตีไปสักสองร้อยแล้วกันค่า rate ประมาณนี้นะ กับสิบ ไอ ดี ได้ ก็ ตัวตัวม่วงไม่ออกโอเคไม่เป็นไร แต่ตัวแดงเนี่ย ดีสุดที่ได้มาสองสองอย่างอะเอาหลักๆอะประมาณ ได้เป็น อะตอมแต่อะตอมผมเปิดไปสี่โดยใช้เพชร โจซีเนี่ยผมเปิดไปสามเปิดไปสามอะใช้เพชรไปนิดนึง ก็โอเคเล่นโจซีก็ได้ก็คือไอดีเนี้ยที่เล่นอยู่อย่างที่ผมบอกไปประมาณช่วงวันแรก
身体機能の向上だけでなく、
อืม มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า
精神のタガが外れていくのを感じる。
โอเคเราลงทุนกับไอดีนี้ก็ได้ก็โอเคคุ้มกว่าแหละแต่ว่า มันก็เนาะอืมมันก็ไม่ได้ตัวละครที่ผมต้องการแหละคือมันเป็นตัวละครที่แบบว่าเล่นได้มันเล่นได้
何それ、くだ。
คือติดติดปัญหาเรื่องเด็กอ่ะเด็กมันใช้คอค่อนข้างจะลำบากจริงๆถ้าใครได้เด็กมาผมแนะนำว่า ถ้าไม่แบบเติมนะไม่เติมเอาฟูบุกิเนี่ยก็ ไม่ต้องเอามาเล่นก็ได้นะไปเล่นตัวละคร damage ดีกว่าได้คอมาก็เล่นลำบากนะจริงๆ อืม ได้ตัวสีมาเล่นได้นะจริงแต่ว่า มันได้แค่แถวแนวนอนมันได้แค่แถวแนวนอนอะคือเราอยากได้ทั้งหมดหกตัวละครในการตีอะมันก็ไม่มีนะโซนิกล่วงหลังอะอะไรวันนี้ เด็กแนวนอนเด็กแนวนอนคือแนวนอนก็เป็นแนวนอนเลยจริงๆไม่มี เอ โอ อี เลย จะให้ผมฝืนใช้เจ้าไมโครพลาสมามันก็ดูแปลกๆนะเออไหนๆเราก็ได้ตัวละครอย่าง เอส เอส อาร์ แล้วก็ใช้ไปเลยแล้วกันเนาะส่วนตัวละครอื่นที่เปิดได้นะถามว่าอ่ามันไม่ดีเหรอพี่ จี โฟร์ เล่นได้ไหมเล่นได้ตีบอสได้ปกตินะครับเนาะมันก็ไม่มีอะไรปัญหาแล้วแทงท็อปอันนี้ได้มาจากตัวเหลืองก็รู้สึกอืม โอเคก็ยังดีก็ใช้งานได้แต่ว่าผมมีตัวละครที่มันสามารถแทงได้อยู่แล้วอย่างจากชายเนาะอืม ก็เลยทำให้แบบว่าเรารู้สึก โอ้ ท้อแท้มากเลยตอนนี้ <laughs> อืมก็เลยจะประกาศว่าเออในจุดนี้ว่าผมอาจจะเลิกผมอาจจะเลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าแล้วกันเนาะคือขอโทษที่แบบว่าบางคนแบบเออมาเล่นตามผมหรือว่าเล่นตามยูทูบเบอร์แล้วแบบไม่เห็นผมเล่นอยู่นะก็คือก็ก็ก็มี <laughs> พี่ๆทุกคนอื่นก็ถามว่าเออผมได้ไปลงอะไรไหมผมก็ลงนะครับแต่ว่า ผมไปแบบเงียบๆเออแบบเงียบๆเพราะเรารู้ว่าเราไปแบบเปิดตัวหรืออะไรเนี่ยมันจะแบบคาดหวังไว้สูงว่าผมอะต้องทำคอนเทนต์ที่มันแบบค่อนข้างจะต้องติด top ร้อยแล้วเนี่ยดูดิตอนนี้อันดับที่หนึ่งพัน <laughs> โอ้ชีวิต อืม คือข้อผิดพลาดอย่างแรกก็คือไอ้เรื่องเวลาเนี่ยผมไม่โทษใครนะคือโทษตัวเองด้วยว่าเออเราไม่มีเวลาเล่นเกมมากเท่าไหร่เอาก็จริงแต่ว่าด้วยเราขาดประสบการณ์ในการเล่นค่อนข้างเกือบ อืมเกือบ คิดสภาพดิผมเล่นแต่เซิร์ฟเวอร์นั้นแล้วผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่อ่ะคือเราถ้าเราเล่นใหม่ๆทุกสัปดาห์ใช่ไหมเราจะคุ้นชินในการเริ่มต้นในเจ็ดวันแรกว่าเออเราจะวางแผนยังไงดีใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมก็ไม่ได้เล่นแบบเซิร์ฟเวอร์ใหม่มาเกือบหกเดือนได้เกือบประมาณครึ่งปีเนี่ยพอผมมาจับ ไอ ดี ใหม่ปุ๊บมันก็จะรวนๆแบบว่าเออว่าเราจะลงทุนเอาเพชรไปซื้ออ่าตั๋วไหมซื้อหมายถึงว่าอ่าซื้อตั๋วไหมหรือว่าจะไปลงทุนกับอ่า แต้มพลังงานดีเพื่อจะได้เลเวลสูงๆเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยเลเวลสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่าจะทำให้ดีเราเนี่ยเติบโตได้เร็วเนาะเพราะมันทำให้เราสามารถปล่อยคอนเทนต์อื่นได้มันทำให้ไอดีเราเติบโตได้เร็วอะไรประมาณนี้นะครับในจุดนี้มันก็ผมก็ลังเลในเรื่องของแบบว่าเออเราจะลงทุนในเรื่องของอะไรดีในจุดนี้ ซึ่งข้อดีคือมันไม่ได้เติมมันก็เลยทำให้ผมไม่ได้รู้สึกเสียหายอะไรเพราะว่า ยังไงไอดีที่ผมต้องการเปิดแบบว่า เปิดดองเนี่ยมันตอนแรกก็รู้สึกเสียใจแบบว่าเออว่าเนี่ยเอาเงินกับประมาณสองร้อยเนี่ยไปลงทุนแทนที่เราเอาเงินสองร้อยเนี่ยหรือแค่ประมาณร้อยร้อยหนึ่งเนี่ยหรือห้าสิบบาทเนี่ยไปซื้อดีแบบที่เราต้องการดีกว่าคุ้มกว่านะคือถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงจริงๆผมก็แล้วแต่ครับไม่ได้กำหนดอะไรแต่ว่าถ้าคุณฟิตตัวละครนั้นจริงๆผมว่ากำเงินแล้วไปซื้อเลยดีกว่าคุ้มกว่าตั้งเยอะเอาจริงเออประมาณนี้แหละในการพูดคุยแบบว่าอธิบายว่าทำไมผมถึงเลิกเล่นจริงๆอะคือผมประเด็นหลักๆอะผมสรุปให้คร่าวๆคือหนึ่งเวลาผมไม่พอสองคือ ตัวละครที่ผมได้อะมันทำให้ผมท้อแท้คือกาชาที่ผมเปิดไปเนี่ยมันแท้มันแบบมันท้อแท้มากจริงๆมันทำแบบไม่มี feel ไม่มีอารมณ์ที่แบบจะเล่นแบบไม่มีความรู้สึกจะเล่นแล้วอะมันแบบ เล่นไปก็รู้สึกเหนื่อยๆว่ะตัวนำก็เหมือนดองเหมือนแบบผมเข้ามา ทำ quest รายวันแล้วออกเหมือนเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งห้าเลยที่ผมทำอย่างนี้ทุกวันอะ ถ้าเข้าออกทำนี้เข้าออก ยกเว้น Japan ที่แบบมันมีราชามันทำให้ผมแบบไอดีผมสนุกขึ้นอะแบบอ่ะเออว่ะเรามีตัวละครที่สามารถตีหมูได้เอ้ยไม่ได้ตีหมูตีเดี่ยวตีบอสได้มันก็แบบ มันดีส่วนเซิร์ฟเวอร์ห้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็สนุกขึ้นมาแล้วมันผมก็จะมีไฟเล่ม อ่าประมาณช่วงแบบถัดมาเนี่ยมันก็จะเริ่มมีไฟเพราะว่าเราได้ตัวละครที่แบบมัน เอ โอ อี เนาะเออเคลียร์ด่านเคลียร์บอสอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับเนาะในจุดนี้ ก็สรุปก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเนาะใครที่ยังเล่นอยู่ก็อืมลองมาคอมเมนต์ก็ได้ว่าตัวละครเป็นไงบ้างนะครับเนาะ ส่วนไอดีเนี่ยตอนแรกผมในใจจริงผมอยากจะขายนะแต่ว่า ก็ไม่รู้จะขายเท่าไหร่ดีอะจะจะแจกก็แบบรู้สึกเสียดายดีเนาะก็ยังไงใครสนใจจะซื้อดีหรือว่าถ้าไม่เกินพรุ่งนี้ผมอาจจะแจกให้แล้วกันนะถ้าใครสนใจดีก็ลองมาทักทายและหลังบ้านแล้วเออผมอยากซื้อตอนไหนราคาราคาเท่าไหร่ได้เปิดมาเท่าไหร่ได้ผมไม่ไม่ฟิตเรื่องราคานะครับเนาะก็คือเราอยากจะขายต่อตามจริงผมก็อยากให้ต่อด้วยซ้ำไปเพราะว่าอยากให้ดีมาเติบโตก็คือผมอยากจะแบบไป feedback ข้างหลังบ้านว่าเออคุณไอดีผมเนี่ยไปถึงไหนอะไรแล้วคือใครอยากได้ดีเล่นก็ลองทักมาคุยกับผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมก็อาจจะพูดคุยนิดนึงว่าเออเรามีประสบการณ์การเล่นมากมากน้อยขนาดไหนแล้วเพราะว่ามันเป็นไอดีนึงที่ผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้แบบรู้สึกเสียหายอะไรมากนะเพราะว่ามันเป็นชื่อช่องของผมเองอะแต่ว่า อาจจะไปเปลี่ยนชื่ออะไรที่หลังก็ได้ครับในจุดนี้ก็คือไม่ได้ active อะไรมากนะผมก็ฟาร์มดองฟาร์มดองนะครับเนาะใครสนใจดีผมก็ลองมาทักใน Facebook ส่วนตัวผมได้นะเดี๋ยวผมผมก็ทิ้งลิงก์ไว้อยู่แล้วครับในลิงก์ Facebook นะครับเนาะส่วนใครเล่นอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ครับหรือว่าใครเดินกูอ่ามันเกลือเกลืออยู่ช่วงนี้ก็ ลองแบบ อ่ะฮึบๆนิดนึงก็สู้ๆเนาะ ส่วนรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆอนาคตหน้าเนี่ยตามจริงถ้าผมมีทุนทรัพย์อีกสักประมาณสักสามร้อยถึงห้าร้อยบาทเนี่ย ผมก็อยากจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เอ่อห้าหกศูนย์แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่ในช่วง late late ประมาณปิดเทอมเนี่ยมันทำให้ผมแบบมีเวลาเล่นเกมค่อนข้างจะมากครับคือมันคือเราต้องแยกส่วนระหว่างเราไปเรียนกับเล่นเกมนะอันนี้ผมพยายามจะให้ไปเรียนมากกว่าเล่นเกมเนาะในบางครั้งนะครับณจุดนี้ก็อย่าให้พิจารณาแล้วกันแล้วก็ผมขอโทษทุกคนที่คาดหวังว่าเออผมจะเล่น ตามคอนเทนต์ที่ผมตั้งไว้นะจริงๆเพราะว่า ผมก็รู้สึกอึดอัดรู้สึกแบบว่ามันก็แบบ แบบว่า เหนื่อยอะ <laughs> จริงอะอันนี้เหนื่อยจากใจเลยครับเนาะเล่นแค่สองเซิร์ฟก็เหนื่อยแล้วอันนี้ผมก็มีแผนจะเล่นเซิร์ฟจีนย่อแต่ว่าโอเคยุบยุบโปรเจกต์ไปก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไม่มีแบบไอเดียที่จะเล่นจริงๆเนาะเล่นไปเล่นจีนย่อช่วงนี้ก็โอเคอยู่เล่นสตูดิโอนะครับในจุดนี้นะครับเนาะสรุปมาคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมก็พูดสรุปมาหลายรอบแล้ว อืมประมาณคิดก็มีแค่นี้แหละครับเนาะใครก็ อย่างที่ผมบอกนะครับใครดวงดีดวงเกินยังไงก็รอมาพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับเนาะก็อย่าลืมครับคอมเมนต์อย่างสุภาพครับวันนี้ผมก็ไปครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ